เครื่องปรุงเราก็ใส่ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด พริกแห้ง พริกสด พริกไทย ใส่แล้วก็ตำ ตำ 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 ตำให้เข้ากัน จุดไฟ ไฟลุกแล้วก็ค้างหม้อลงไป เอาเครื่องที่เราตำลงไป เอาไก่ลงไป เร่งไฟจักหน่อย ผัดไก่กับเครื่องให้มันเข้ากัน ผัด ผัด คน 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 จากนั้นก็เติมพริกแกงเพิ่มสีสัน คน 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 เครื่องปรุงก็ใส่ตามใจชอบเลยครับ รอน้ำเดือด น้ำเดือดเราก็ตักน้ำ ถ่ายน้ำ ตักออก ตักออก เอาสี่น้ำเด้อครับ พอดี ตักออกแล้วก็เติมน้ำลงไป บ่ให้หม้อมันไหม้ จากนั้นไก่เราได้ที่ใส่กะเพรา ใบมะกรูด หอมซอยลงไป คน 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 โอ้ หอมคักขนาด คนได้ที่ก็ตัก โอ้โห หน้าตาสีสันน่ากิน จากนั้นก็พร้อมเสิร์ฟเลยครับ แผนกซิมของเราก็รอซิมแล้ว โอ้ แผนกซิมกินเป็นตาแซ่บ สวบเอา สวบเอา โอ้ ทรงสิแซ่บ นักชิมของเรา มับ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  แซ่บคัก